สวัสดีค่ะ วันนี้ เราจะมาเล่าเรื่อง สยองขวัญบ้านหลังใหม่ บีกับครอบครัวได้ตกลงกันซื้อบ้านอยู่รวมกัน โดยตอนนั้นบีอยู่ม.3 โดยอาศัยอยู่กับแม่ น้าชาย ป้า และก็ยาย โชคดีที่ได้ซื้อบ้านในราคาถูก และอยู่ใกล้กับวัด เป็นบ้าน2ชั้นขนาดพอดี มีที่จอดรถได้1คัน ราคาถูกมาก ทำให้แม่เหลือเงินเพิ่มไปซื้อรถเก๋งมือสองมาไว้ขับ พายายไปโรงพยาบาล ตอนยายเข้ามาอยู่ใหม่ ชาวบ้านก็ซุบซิบนินทา แต่แม่ก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจอะไร เพราะเขาคงเห็นเราเป็นคนแปลกหน้า ในคืนแรกที่เข้าอยู่ หมาก็หอนที่หน้าบ้าน จนน้าชายต้องเอาก้อนหินไปปาไล่ ยายก็เลยบอกว่า พรุ่งนี้ต้องไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางสักหน่อยแล้ว หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ปกติ แต่เรื่องราวแปลกประหลาดก็เกิดขึ้น เมื่อยายมีอาการแปลกๆ ตื่นมากลางดึกเดินวนไปวนมา บางครั้งก็พูดจาคนเดียว หนักเข้าก็อาละวาด บางครั้ง ก็บ่นว่าไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้ว จนป้าต้องมานอนเป็นเพื่อน เพราะยายบอกว่ามีผู้ชายที่ไหนไม่รู้มาบีบคอแก ส่วนน้าชายก็ เริ่มเปลี่ยนไปจากคนที่เลิกกินเหล้ามานานแล้วก็กลับมากินอีก แล้วก็ทำท่าทำทางเหมือนคุยกับใครไม่รู้ แม่ก็เลยบอกว่าอย่าไปสนใจนะเลยเป็นอาการตามประสาคนเมาแหละ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับบีก็คือบีจะเห็นหยดน้ำตกตามพื้นที่บ้านประจำ บีก็ได้แต่เช็ดแล้วก็บ่นเวลาที่เจอ แต่ว่า ไม่ได้บอกใคร มีคืนหนึ่งบีปวดฉี่กลางดึก ออกมาเข้าห้องน้ำได้ยินเสียงกุกกักที่รถของน้าชาย คิดว่าเป็นขโมยต้องเป็นขโมยในรถแน่ๆ ก็แอบย่องไปดู เห็นฝากระโปรงท้ายรถเปิดอยู่ แล้วมีมือโผล่ออกมา พยายามจะเปิดฝากระโปรงรถ แต่ก็ไม่สำเร็จ จึงลุกพรึบขึ้นมา เป็นน้าชายของบีนั่นเอง บีก็แปลกใจและสงสัยมาก ด้วยความอยากรู้ บีก็ไม่นอนรอจนดึกสงัด แล้วก็ยังได้ยินเสียงไขกุญแจเปิดกระโปรงท้ายรถอีก และก็เป็นน้าชายของบีเอง ที่ยัดตัวเข้าไปให้พอดี อยู่ใต้กระโปรงรถ แล้วงับฝาลง แง้มช่องเล็กๆไว้หายใจ บีก็สงสัยอย่างหนัก ว่าน้าชายทำแบบนั้นไปทำไม สุดท้ายบีก็ตัดสินใจเล่าให้ทุกคนในบ้านฟัง ซึ่งทุกคนก็รู้ แต่ก็ไม่พูดอะไร พอเปิดใจกับยาย ยายก็เรียกน้ามาถาม แกก็จะตอบว่า ก็ชอบนอนในรถ เพราะว่ามันสงบดี มันเงียบ มันมืดดี พอห้าม แกก็จะอาละวาดเหมือนคนบ้า จนวันหนึ่ง บีเลิกเรียนกลับมา ไม่เห็นใครอยู่ในบ้านเลย ซึ่งไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน บีก็เริ่มตกใจ จึงไปถามร้านขายของชำว่า เห็นครอบครัวไหม ร้านขายของชำจึงบอกว่า น้าชายบีตายแล้วนะ บีรีบวิ่งไปที่วัดทันที น้าชายของบีแขวนคอตายในห้องของแก บีสับสนและตกใจ จึงตัดสินใจไปสอบถามชาวบ้าน ว่าบ้านหลังนี้มีประวัติอะไรไหม ชาวบ้านเล่าว่า มีเจ้าของบ้านเก่าตายในบ้าน โดยเขาโดนแขวนคอตายบนขื่อในบ้านชั้นบน ซึ่งเป็นที่เดียวกับที่น้าผูกคอตาย และเป็นจุดเดียวกับที่น้ำหยดลงพื้นทุกวัน แต่บีก็ตัดสินใจไม่บอกใครเหมือนเดิม เพราะแค่นี้ทุกคนก็เศร้ามามากพอแล้ว น้าชายตาย ยายก็ร้องไห้ทุกวัน จนแม่ตัดสินใจขายบ้านพร้อมรถในราคาที่ถูกแสนถูก